Hamanagel TV.
ครับสวัสดีครับ Hamanagel TV นะครับวันนี้ผมจะมาทำอะไรอยู่ในห้องตีบวกต้องตีบวกอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้นะฮะผมจะมาตีบวกตัวนี้นะครับ Shadow Alchermist Shadow นะเดี๋ยวผมปิดเปรียบเทียบก่อนนะ ก็เอาขึ้นมาอีกรอบ โอเค Alchermist Shadow นะครับว่าเดี๋ยวผมจะมี โครงการเล่น Genetic นะ ผมต้องการบวก7นะครับผม นะครับประสิทธิภาพป้องกันเนี่ยถ้าบวก7อ่ะมันมากกว่าบวก6นะมันจะได้เพิ่ม1 Attack ต่อ Skill Learning Potion นะครับก็คือถ้า Learning Potion น่ะ Skill Learning Potion มี10 เลเวล เริ่มแรกแดงทีเนี่ยมันก็ให้ Attack 10% เลยนะครับไม่ใช่ 10% นะครับพูดผิดเป็น Attack 10 ตรงๆนะฮะแล้วก็พอบวก7ก็จะได้เพิ่มอีก10เป็น20นั่นเองนะครับก็คือรีดเร้นความ แรงของเสื้อนั้นนะตอนนี้ผมก็บวก4แล้วนะครับด้วย Elu ธรรมดานะวันนี้ลงทุนนิดนึงนะครับเนี่ยผม Elu ธรรมดา เตรียมมา5ก้อนแต่ไม่กล้าบวกผมก็จะใช้ Enrich นะครับ Enrich นะครับ Elunium ก็คือมันจะทำให้โอกาสการตีบวกเยอะขึ้นนะครับแต่ตอนนี้นะฮะ ถ้าเราใช้ Elu ธรรมดามันจะเป็นเท่าไหร่นะเดี๋ยวดูกันนะครับ โอ้ตีบวกเยอะเลยนะนี่ปุ๊บเป็น Elu ธรรมดานะครับมันจะ 60% นะฮะ นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวคุยกับอาจารย์ก่อนนะครับถ้าเป็น Enrich นะครับ มันจะเพิ่มอีก 30% นะฮะนี่ครับผม นะครับ ผมคิดว่าวันนี้ผมต้องบวก7ได้นะ ไปเลย บวกบวกนี่ครับแล้วก็ บวก6เนี่ยอยู่ที่ 70% นะครับผม ไปเลย บวก7ก็อยู่ที่ 70% ไปครับ ผมครับอาจารย์ นี่ครับการที่เราจะตีของที่แพงๆนะครับ เราก็ควรจะลงทุนนิดนึงนะครับนี่มันเยอะแยะมากเลยนะไอ้พวกนี้เนี่ยผมซื้อจากนี่แหละนะครับแต่ผมไปซื้อด้านนอกมันมีอยู่8.9 ล้านนะครับก็ลงทุนนิดนึงนะครับก็เกือบ 10M นะฮะแต่เราก็ได้มาที่แบบที่เราต้องการนะครับก็เป็นนั้นว่า ตีบวกง่ายๆลงทุน 10M นะครับแต่ก็เราสามารถเอาไปบวกเสื้อตัวอื่นได้ด้วยนะครับก็เป็นอีกอย่างสิ่งหนึ่งที่ทุกคนน่าจะ เอามาคิดนิดนึงนะเอาลงทุนเนาะแต่ผมว่าทุกคนก็ลงทุนกันแบบ รู้คิดอยู่แล้วนะ ก็วันนี้สำหรับ Hamanagel นะครับ ก็ฝากเพียงเท่านี้นะฮะก็สวัสดีครับผมนะ ก็คำคมท้ายคลิป นะครับคำคมท้ายคลิป ถ้าคุณลงทุน คุณก็ลงทุน ขอบคุณครับ